สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTAV นะครับสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่กันในโหมดออฟไลน์เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมมี mod ของรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ คิดว่าหลายคนที่ชื่นชอบความเร็วเนี่ย ต้องชอบคันนี้แน่นอนนะฮะ รถที่ผมเอามาเล่นในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าคันนี้ครับ สีแดงสวยงามจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ คันนี้มันก็คือรถ Formula One นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รถ Formula One นะฮะ แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นรถจากทางทีม Red Bull นะครับ ส่วนวันนี้รถที่ผมเอามาเล่นจะเป็นของทีม Ferrari นะครับ ทีม Ferrari นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ประสบความสำเร็จนะครับในการแข่งขัน F1 นะครับ คือได้แชมป์ค่อนข้างจะหลายสมัยเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดู detail บนตัวรถกันบ้างนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามีโลโก้ของสปอนเซอร์ต่างๆ แปะอยู่เยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะฮะ คือกีฬา F1 เนี่ยมันเป็นกีฬาที่ราคาแพงที่สุดในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องมีผู้สนับสนุนนะฮะ จากผลิตภัณฑ์บริษัทต่างๆ พวกนี้นะฮะ สังเกตดูก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน มี Shell V-Power นะครับ มี Acer มียาง Pirelli ตรงนี้มี AMD ด้วยนะ <laughs> กำลังมาแรงนะครับช่วงนี้ AMD Ryzen นะฮะ CPU ใหม่ของเขาตอนนี้มาแรงมากนะฮะ ด้านนี้ก็เหมือนเดิม ferrari.com นะฮะ ก็รูปทรงค่อนข้างจะสวยงามเหมือนเดิมนะฮะ ตามสไตล์ F1 คือรถเขาจะออกแบบ เตี้ยๆยาวๆนะฮะ ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบการขับขี่กันบ้างนะฮะ เจ้า mod รถคันนี้นะครับ เป็น mod แบบ Add-on นะฮะ ผมลงมา ก็ไม่แน่ใจว่ามีของแต่งหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องลองไปในอู่กันดูนะครับ แล้วก็ ผมได้ไปทำการลงเสียงเพิ่มมาด้วย ฟังเสียงนะฮะ เป็นไง แสบแก้วหูไหม <laughs> ยกล้อยกล้อ คือเสียงเดิมมันไม่ค่อยเร้าใจนะ มันเป็นเสียงรถธรรมดาก็เลย ไปลงเสียงแบบลั่นๆมาซะเลย โอ้ นี่ยังไม่ได้แต่งอะไรนะฮะ แรงมากเลย แม่ สมกับเป็นฟอร์มูล่าวันฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วทางตรงกันดูก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปแต่งนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่คือเดิมๆนะฮะ ผมไม่ได้แต่งอะไรเลย อันนี้เพิ่งเสกมาแบบสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะไม่ยกล้อนะครับ จะได้เห็นความเร็วเดิมๆของเขา โอเค 3 2 1 ไปครับ ตอนนี้เกียร์2นะฮะ ทะลุ200ไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> แรงเร็วทะลุออกนอกสนามฮะเกียร์2นี่ความเร็วที่ทำได้เมื่อกี้เกือบ300นะครับ เกือบ300ถือว่าความเร็วสูงเลยทีเดียวว่า โอ้โหเร็วจนทะลุออกนอกรั้วนี่ขนาดยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ แม่เร็วแรงจริงๆเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเข้าอู่ดูนะครับไม่แน่ใจว่ามีของแต่งหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
The magic touch.
โอเคคันนี้เขาไม่ได้ใส่รายละเอียดชื่อรุ่นมานะฮะก็จะเขียนว่าอยู่ในคลาสซุปเปอร์คาร์อย่างเดียวนะครับ ของแต่งเดี๋ยวนะได้3อย่างเองนะครับมีไฟ อันนี้ไฟซีนอน โอเคแล้วก็มีไฟใต้ท้องรถนะครับ อันนี้ใต้ท้องรถ เอาสีอะไรดี วันนี้รถเราสีแดงเพราะฉะนั้นไฟก็แดงตามไปแล้วกันนะครับแล้วก็แต่งอะไรได้อีกป้ายทะเบียน <laughs> ป้ายทะเบียนจะมีมาทำไมรถคันนี้มันไม่มีป้ายนะฮะมันเป็นรถสนามมันไม่ต้องมีทะเบียนนะครับแล้วก็อันนี้สีล้อแต่งไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ให้เปลี่ยนล้ออันนี้ยางไม่ได้ ยางกันกระสุนก็ใส่มาให้อยู่แล้ว ก็สรุปว่า แต่งได้แค่ ไฟนะครับแต่งได้แค่ไฟซีนอนไฟด้านหน้ากับ ไฟใต้ท้องรถเท่านั้นเองแม่ไม่น่ามาเลยอู่ <laughs>
Come on, don't waste my time.
โอเคครับก็สรุปว่าเจ้ารถคันนี้มันแต่งอะไรไม่ได้นะครับคงต้องขับเดิมๆไปก่อนนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่ามันถูกจูนความเร็วมาให้เหมาะสมแล้วก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะฮะที่วันนี้เราเหมือนจะขาดไปนะครับรู้สึกว่าจะเป็นชุดนะฮะวันนี้มีรถสุดเท่แล้วเดี๋ยวต้องขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องแต่งกายก่อนนะฮะ เป็นไงครับ ค่อยได้อารมณ์นักแข่ง ฟอร์มูล่าวันหน่อยนะมันต้องใส่ชุดเต็มยศแบบนี้นะฮะ <laughs> นี่รถก็เฟอร์รารี่ชุดก็เฟอร์รารี่นะฮะค่อยเท่หน่อยไปฮะ ออกรถได้ เดี๋ยวเราไป test ความเร็วกันที่ทางตรงๆยาวๆนะฮะไปดูกันซิว่าในทางตรงเนี่ยมันจะทำความเร็วสูงได้ขนาดไหนนะครับ โอ้เดี๋ยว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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แรงเกินไปหน่อยฮะแรงจนออกนอกทางเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน <laughs> แม่รถแรงมากครับสังเกตว่าตอนนี้ แดงทั้งคันนะฮะแดงยันควันฮะ <laughs> โอเคเอาพร้อมครับผม3 2 1ไปฮะ ตอนนี้ก็ผมได้ทำการปิดการจราจรทั้งหมดนะครับก็ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าตอนนี้ไม่มีรถสักคันบนท้องถนนนะครับ จะได้ซัดกันตรงๆยาวๆครับ ตอนนี้ยังคงอยู่ที่เกียร์2นะฮะแต่ว่าความเร็วนี่พุ่งไปถึง320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้โห แรงมากฮะ แม่พอไม่มีรถแล้วค่อยขับแบบ สะดวกสบายหน่อยครับ ไม่มีอะไรมากีดขวางฮะ โอ้โหความเร็วนี่ขึ้นถึง200ปลายๆแบบสบายๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าได้ทางลาดนิดนึงนี่ก็จะแตะ300นะครับ โอ้โหสุดยอดเลย ยาวไปครับยาวไป นี่ฮะพอเจอทางลาดเข้าไปนี่ความเร็วพุ่งไปถึง330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้โหมาดู first person กันบ้างครับ แม่อารมณ์เหมือนแบบกำลังเล่นไอ้นี่อยู่เล่นจอยเกม <laughs> เหมือนจอย Xbox ไงไม่รู้นะ อ๋อ อย่าไปอย่าไป แม่เสียงเร้าใจจริงๆวู้ฮู้ <laughs> เบรกนี่ก็หนึบใช้ได้นะฮะ อ๋อ เลี้ยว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  แม่เร็วแรงจริงๆครับแล้วก็การควบคุมนี่ เลี้ยวเป็นเลี้ยวฮะแบบไม่ต้องลุ้นเลยเลี้ยวปุ๊บหักปั๊บเลย จูนมาดีจริงๆครับผมเดี๋ยวมาดู stunt jump กันบ้างครับ อึ๊บ โอเค ไปครับ Formula 1 stunt jump 3 2 1ไปครับผมแหมมีคนมาถ่ายรูปด้วย วู้ โอ้ โอ้ Ferrari F1 บินได้ โอ้โหขึ้นอย่างหงฮะเดี๋ยวดูตอนลงเดี๋ยวดูตอนลง ดูตอนลงโอ้โห แม่ ขึ้นอย่างหงลงอย่างหมาแม่ โอเคครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้า Ferrari F1 นะครับ ลงแรมที่สูงที่สุดในเกม GTA นะครับ มาดูกันซิว่าความเร็วจากที่ทำได้สูงอยู่แล้วนะฮะ พอมาอยู่บนแรมเนี่ยจะเร็วสูงขนาดไหนไปดูกันเลยครับผม 3 2 1 วู้ ดิ่งลงมาด้วยความมั่นใจฮะ โอเค ความเร็วพุ่งขึ้นสูงมากครับ ตอนนี้ทะลุ 350 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เริ่มเข้าเกียร์ 3 ครับ เท่าไหร่นะฮะ 390 400ไหมโอ้โห 400 เรียบร้อยครับผม ได้ประมาณ 440 นะครับ ติดเทอร์โบไปฮะ โอ้โห ยังไม่อยากร่วง ยังไม่อยากร่วงฮะ โอ้ แม่บินอย่างเท่ฮะ โอ้โห ล่วงไหม อย่าเพิ่งล่วง อย่าเพิ่งล่วง โอ้โห โอ้โหลอยแล้วริ้วฮะจะสูงไปไหน ติดเทอร์โบช่วยไปนิดนึง โอเค แม่แบบนี้เรียกว่าเหาะข้าม map กันเลยทีเดียวฮะ โอ้โห เดี๋ยวดูดิตอนลงจะลงสวยไหม โอ้โห อย่างสวยนี่ <laughs> แม่เทพจริง ลงมาขับได้ต่อด้วยนะฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสนามแข่งฟอร์มูล่าวันนะครับ สนามแข่งฟอร์มูล่าวันนี่ก็เป็น mod ใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งลงมา เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะฮะว่ามันจะ อลังการงานสร้างขนาดไหนนะฮะ แต่ก่อนอื่นรู้สึกว่ารถเรามันค่อนข้างจะ มืดๆนิดนึงนะฮะฟอร์มูล่าวันเดี๋ยวเปิดไฟสักหน่อยดีกว่า <laughs> เปิดไฟเทคเป็นไง สีค่อนข้างจะแสบดากนิดนึงนะฮะ แม่เหมือนมีออร่าฮะฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียว มาเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ สังเกตว่าจะมีพวก ตากล้องมีพวกทีมงานอะไรอยู่ตรงจุดปล่อยตัวด้วยนะครับอ๋อ แชะรูปกันใหญ่เลยอย่างกับเห็นเซเลบ และไอ้พวกนี้เขา ไม่ไปไหนกันหรือยังไงฮะจอดกันนิ่งเลย อ๋อ แม่สองข้างทางมีแต่คนให้ความสนใจนะถ่ายรูปกันใหญ่ อ๋อ สงสัยจะต้องแข่งคนเดียวแล้วฮะไอ้รถพวกนี้เหมือนมันจะขับไม่ได้นะฮะมันจอดเอาไว้เฉยๆมี Red Bull กับ Ferrari แหมมีสาวกระโดดเชียร์อยู่ข้างทางด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไป ลงสนามกันครับผม 3 2 1ไปครับอ๋อ โอ้โห อ๋อไปเรื่อยๆครับ ทางค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะฮะ อ๋อ โอเควนออกมาด้านนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปกระแทก ขอบทางสักหนึ่งทีฮะเจิม แม่ทางมันเลี้ยวค่อนข้างเยอะครับใช้ความเร็วสูงไม่ได้นะฮะไปทางไหนต่ออ๋อทางนี้ฮะตรงไป เลี้ยว ว้าตรงนี้มีตากล้องมาคอยถ่ายรูปนะช่วงเลี้ยว <laughs> โอเค เฮ้ยไปทางนี้เหรอ โอเคมีแล้วมันเอากลวยมาตั้งไว้ทำไมเลยเนี่ย ยาวไป วู้ อ๋อ ว้า รู้สึกว่าจะครบรอบแล้วนะครับประมาณนี้แม่เดี๋ยวลงไป ทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่าเขาอุตส่าห์มาถ่ายรูปมาเชียร์นะฮะ อ๋อ เฮ้ยว่าไงยู what's up โอ้โหถ่ายไม่ยั้งเลยมันใช้กล้องรุ่นไหนฮะเนี่ยเดี๋ยวดูกล้องมันหน่อย โอ้โห แม่กล้องนี่แบบว่า DSLR ด้วยนะ <laughs> รัวแฟลชไม่ยั้งฮะ มาดูคนนี้กันบ้าง โอ้อันนี้รู้สึกจะเป็นลุงยามนะฮะ Security อันนี้กล้องอะไรวะเนี่ยเบิ่มเลย แม่เจ๋งจริงฮะแต่ละคน โอ้ลุงคนนี้ถ่ายแบบว่าเอาเป็นเอาตายมากเลนส์ซูมด้วยนะ <laughs> นี่รัวแฟลช นี่มีสาวๆมากระโดดเชียร์ด้วยถูกใจก็ตรงนี้แหละฮะ โอ้โหดูหุ่นซะก่อน แม่กระโดดกันมันเลย แม่สุดยอดเลยฮะมอดนี้ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับมีอะไรบ้าง อ๋อคนนี้นี่รู้สึกว่าจะดื่มเบียร์ฮะดื่มเบียร์แล้วคอยเต้นเชียร์อยู่นะ นี่ไอ้ที่ถ่ายรัว โอ้โห สุดยอดครับมอดเขา แม่ เมื่อกี้ผมแอบเห็นตรงทางเมื่อตะกี้นะครับมันมีทางเลี้ยวไปเดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวไปทางนู้นหน่อย อาจจะมีอะไรแปลกๆครับ นี่ฮะ ว้าตรงนี้ก็มีกล้องคอยถ่ายเหมือนกันนะครับ คนนี้จะยืนนิ่งเลย มี2กล้อง โอ้ตรงนี้เหมือนจะมีแบบว่าชุมชนเล็กๆนะฮะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็มีเต็นท์ ซ่อมรถด้วยนะครับ นี่ มีคนกำลังซ่อมรถอยู่ด้วย เดี๋ยวเราเอารถมารอเช็คสภาพหน่อยแล้วกัน ว้าฝากรถด้วยลูกพี่ โอ้โหลงไปนอนซ่อมใต้รถกันเลยทีเดียวเดี๋ยวรถก็ทับเอาหรอก <laughs> โอ้ อันนี้เขาก็มาแบบว่าถ่ายรูปรถกำลังซ่อมกันนะฮะมีทหารมาอำนวยความสะดวกให้ด้วย โอ้โหผู้คนเยอะแยะครับผม นี่ไปถ่ายอะไรวะเนี่ย <laughs> ถ่ายรถซ่อม เอากับเขาดิ ดูด้านนี้กันบ้างครับ อ๋ออันนี้เหมือนกำลัง ซ่อมเต็นท์หรือเปล่าฮะเต็นท์รั่วหรือเปล่าพี่ตอกตะปูใหญ่เลย แล้วมันไปตอกอะไรวะจะตอกอากาศเหรอ <laughs> ตอกอากาศได้ด้วย อ๋ออันนี้มีเครื่องยนต์ด้วยนะครับ อันนี้เขาเซลฟี่อยู่ อันนี้คนนี้ก็เหมือนจะตบมือฮะดีใจดีใจฮะกางเต็นท์สำเร็จแล้วนะ ดูท่าเขาจะกางกันนานมากเลยดีใจขนาดนี้ นะฮะ อ๋อนี่ตากล้องครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบว่า หน่วยอะไรเนี่ยยืนประชุมกันอยู่ รปภ.หมู่บ้านหรือเปล่า <laughs> รปภ.หมู่บ้านประชุมกับหัวหน้าชุดฮะ โอ้สุดยอดครับ detail นี่เยอะดีจริงๆ mod นี้อันนี้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมมือเป็นอย่างนั้น <laughs> นี่มันไอ้นี่หรือเปล่าปรสิตหรือเปล่า ดูมือดิ อันนี้ก็เหมือนกำลังเช็ครายการอยู่นะฮะ มาดูด้านนี้กันบ้าง เดี๋ยวนะเทเวอร์ไมเคิลแฟรงกินมากันครบเลยนะฮะ อ๋อ <laughs> สามหนุ่มสามมุมโอ้โหมายืนฟังดนตรีกันอยู่ตรงนี้นี่เองแม่ถึงว่าหายไปไหนฮะ ไปดูจุดต่อไปกันบ้างฮะโอ้วันนี้ตากล้อง3คนเลยนะฮะมาถ่ายคนดังนี่และไอ้นี่เขาไปดุ้งกางเกงเลยเหรอใส่กางเกงในมาถ่าย <laughs> ดูด้านนี้กันบ้างครับ ด้านนี้ก็เหมือนกับ ตากล้องนะครับแล้วก็สีเขียวอันนี้น่าจะเป็นนักแข่งนะฮะไอ้นี่เป็นชุดปั่นจักรยานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ยืนดูดบุหรี่กัน อ๋อและไอ้นี่ทำอะไรฮะส่องไล่ยุงเหรอ ส่องอะไรวะเนี่ย โอ้เหมือนจะไล่ยุงนะฮะ โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่เหมือนเป็นหน่วยสีเขียวนะฮะ ไอคนนี้ก็กดตังอยู่ครับผม กดตังหรือยืนกินกาแฟวะเนี่ย <laughs> โอ้ มีเซนทาโน่ด้วย รถนี่น่าจะเป็นรถจริงๆหรือเปล่าอ๋อขับได้ด้วยนะครับ เป็นรถของจริงนะครับแบบว่าไม่ใช่รถประกอบฉากเฉยๆนะฮะ แม่สุดยอดเลยฮะ โอ้ยโทษทีโทษที <laughs> คันเร่งค้างอุ้ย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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นคันเร่งค้างแค่นี้เอาเหรอฮะมาดิ <laughs> ดีเลย แม่มันเล่นผมสมวกหลุดเลยตีเลย <laughs> ยังจะขึ้นมาอีกหลบเว้ย หลบเว้ย มาเด็กเข้ามา เข้ามาเข้ามาเอาไปสองหมัดก่อน ต้องให้โมโหฮะและไอ้นี่ถ่ายอะไร ถ่ายตั้งนาน <laughs> ไม่ไปไหนเลย <laughs> อุ้ย NPC แถวนี้ดุเว้ยเฮ้ย ดุเว้ยสู้เว้ยเฮ้ย เอาดิ <laughs> เริ่มเกรียนเริ่มเกรียน แฟรงกินเหรอได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอแล้วมายืนอุ้ยเดี๋ยว <laughs> มาจากไหนวะเนี่ยฮะ มาจากไหน โอ้เฮ้ยแฟรงกินมันไม่เอาเว้ย ป่าแฟรงกินไม่เอาฮะไม่เตะซ้ำ แม่รู้สึกว่า3คนนี้จะทำอะไรไม่ได้นะฮะ โอ้โหจะต่อยป่าเทเวอร์ซะหน่อย ไหนลองดูดิทำอะไรไม่ได้จริงเปล่า ลองดูหน่อย <laughs> ตายเรียบฮะแม่ไอ้นี่จะกรีดอะไรกัน จะกรีดอะไรกันฮะ <laughs> ดีอย่าจอดขวางทาง ขวางทางเอ้ <laughs> ถล่มให้ราบฮะแม่มอดเขาทำมาดีๆนะฮะไปถล่มสเละเลย เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้า Formula 1 Ferrari คันนี้นะฮะพอรวมพลังกับ Ghost Rider แล้วจะออกมาเร็วแรงขนาดไหนนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวแปลงร่างก่อนครับอย่างแรก เรียกพลังออกมาฮะปลุกพลังในตัวคุณ <laughs> หัวร้อนฮะ <laughs> แม่รถเดิมก็เขียวอยู่แล้วนะฮะเจอพลังไฟสีเหลืองเข้าไปอีกสีที่แสบดากันเลยทีเดียวไปกันเลยครับ โอ้โห ขับไม่ต้องหลบเลยฮะแบบนี้ โอ้ โอ้โหกระเด็นหมดฮะ แม่ความเร็วตอนนี้เกียร์3นะครับขึ้นไปถึง460กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหลังจากใส่พลัง Ghost Rider เข้าไป โอ้โหจะเร็วไปไหน อย่าไปอย่าไป อย่าไปเฮ้ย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 มุย <laughs> ยังไปได้อยู่ครับ โอเค ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วู้ฮู้ โอ้ <laughs> ไปรอบป้ายข้างทางซะแล้วโอ้ย <laughs> เร็วเกินไปหน่อยฮะคุมลำบากเลยแม่ วู้ฮู้ แม่สุดยอดเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของ Ferrari Formula 1 นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น mod รถ Formula 1 อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีทีเดียวนะฮะใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นได้ที่ด้านใต้คลิปนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปเลยวู้ฮู้ <laughs> โอ้โหเร็วแรงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ป้าแกเดินไม่สนใจอะไรเลยฮะ นี่ Ghost Rider นะ โอ้โหยังจะมายืนถ่ายรูปอีก <laughs> นี่ไม่ได้มีความเกรงกลัว Ghost Rider เลยใช่ไหมป้า ยังเดินยิ้มอยู่ฮะ แม่ดูหน้าป้าแกแบบว่ามีความสุขเหลือเกินใจเย็นเหลือเกิน <laughs> เอาไงกับป้าแกดีวะเนี่ย จับไปนั่งรถเล่นด้วยกัน <laughs> ไปเลยเดี๋ยวพาไปวิ่งเล่นเอาวิ่งไม่ได้ฮะไปอยู่กับลุงนู่นแล้วกันไปอยู่กับลุงนี่เลย <laughs>